ธงในสมัยก่อนนั้นนะคะก็นิยมใช้ผ้าเสิร์ชแต่ว่าในปัจจุบันนี้ผ้าเสิร์ชมีราคาแพงและหายาก จึงได้ใช้ผ้าร่มและผ้าโทเร ซึ่งหาง่ายและเนื้อผ้าก็ทนทานไม่เปื่อยง่ายนะคะ การซื้อหาผ้านี่ก็สามารถซื้อได้ที่ตลาดโบ๊เบ๊ขนาดธงนั้นก็มีเป็นมาตรฐานสากลนะคะ คือกว้าง2ส่วนยาว3ส่วน ส่วนด้ามธงนะคะทำจากไม้เนื้อแข็งที่หาง่าย อย่างเป็นต้นว่าไม้รังหรือไม้แดง เรานำมาเหลานะคะแล้วก็ลงสีขาวให้สวยงาม สามารถสั่งทำได้ที่โรงไม้ย่านรังสิตและพระประแดง ราคาธงนะคะก็มีตั้งแต่ผืนเล็กไปจนถึงใหญ่ ผืนเล็กนี่ก็ 40 บาท ผืนใหญ่ก็100 บาท ส่วนด้ามธงอันละ 50 ไปจนกระทั่งถึง100 บาทค่ะ การเก็บรักษาธงนั้นต้องเก็บในที่แห้งสะอาดไม่อับชื้น พับใส่ถุงพลาสติกมัดรวมไว้เป็นโหลค่ะ ส่วนแผ่นป้ายกาญจนาภิเษกทางร้านต้องไปติดต่อขอรับตราที่สมบูรณ์จากกระทรวงมหาดไทย จากนั้นจึงมาสั่งทำซึ่งต้องดูแลให้เป็นไปตามแบบที่ราชการกำหนด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสีตัวอักษรและขนาดที่ให้ได้มาตรฐาน จะจัดทำในวัสดุที่ต่างกันออกไป เช่นไม้อัด สติกเกอร์ หรือทำด้วยไฟเบอร์กลาส ซึ่งคงทนและสวยงาม ราคาจึงแตกต่างออกไปตามวัสดุค่ะ
อ๋อก็ไม่ยุ่งยากอะค่ะเพราะสินค้าพวกนี้นี่เราสามารถที่จะซื้อมาแล้วก็เอามาจำหน่ายได้เลยคือซื้อมาขายไป ใช่ไหมคะเพราะเราไม่ได้มีโรงงานไม่ได้ทำเป็นกิจการใหญ่ ก็ทำกันในครอบครัว ทำเลอันนี้ก็เป็นทำเลดั้งเดิมซึ่งก็อย่างหลวงศิษย์นี่เป็นต้นกำเนิดแกบุกเบิกตรงนี้ไว้ นะคะทีนี้ทุกคนก็รู้จักว่าถ้าจะซื้อธงก็ต้องไปที่สี่แยกสะพานวันชาติ
นอกจากจะจำหน่ายธงของทางราชการ ทางร้านนะคะยังจัดหาธงนานาชาติ ซึ่งสามารถนำมาจัดตกแต่งสถานที่ คุณสมบัติของธงนานาชาตินั้นต้องถูกต้องทั้งแบบสีลวดลาย สามารถจะค้นคว้าและหาแบบสมบูรณ์ได้จากกระทรวงการต่างประเทศ หรือจากโปสเตอร์สัญลักษณ์ธงนานาชาติค่ะ
ผู้ชมคะอาชีพเกี่ยวกับการทำธงและแผ่นป้ายสัญลักษณ์จำหน่ายเนี่ยคะในลักษณะที่นำเสนอมานี้ก็เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะคะก็จำเป็นที่จะต้องมีปัญหาที่สำคัญก็คือปัญหาเรื่องแรงงานล่ะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะทำอาชีพนี้บ้างเนี่ยนะคะก็อาจจะทำได้ง่ายๆในลักษณะที่ไปรับมาแล้วก็มาขายนะคะเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยฉันจะแนะนำการทำกิจการแบบนี้นะคะว่าถ้าเราจะจำหน่ายธงและแผ่นป้ายสัญลักษณ์เนี่ยเราควรจะจำหน่ายพร้อมไปกับสินค้าอื่นๆอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ